สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่น นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวพฤษภไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Hermit Five of Cups Page of Cups สองถ้วย ใบสุดท้ายแถวบนนะครับได้เป็นไพ่ Four of Swords โอเคครับทีนี้เรามาดูกันว่าไทม์ไลน์ของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะครับเขารู้สึกยังไงเท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีจังหวะเหมือนโอกาสหรือมันเป็นอะไรที่ดูมี แบบเขาเรียกว่าเหมือนดูมีกิมมิคบางอย่างนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะดูมีสีสันมีรสชาติด้วยเพราะว่าเนื่องจากมันก็มีปัญหาบ้างมีความเข้าใจผิดกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างหรือเป็นปัญหาของการที่ต้องคุ้นคิด หรืออาจจะต้องมีการเงียบหายไปในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วมันมีโอกาสที่จะกลับมาเข้าใจกันหรือเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันได้ดีขึ้นอิทธิพลของดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคือดาวศุกร์ได้เดินโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่สามของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับได้ตำแหน่งที่ดีมากนะเป็นตำแหน่งโยกหน้าน่ะมันตำแหน่งแบบเราจะได้แบบเป็นที่จุดสนใจของบุคคลอื่นมากหน้าหลายตาใครที่โสดบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะพบรักและปิ๊งรักกับคน ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่าตัวคุณเนาะและก็อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับราศีธาตุน้ำมาเป็นเอกเป็นเด่นเลยเนาะส่วนราศีธาตุอื่นยังคงต้องรอดูในแถวล่างนะครับและมีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีการพัฒนาการเติบโตบางคนอาจจะกำลังสูญเสียในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองบางคนอาจจะกำลังมีปัญหาของความรักที่ดูหยุดนิ่งดูไม่ไปต่อดูมีความแบบจืดชืดเฉยชานะครับ Four of Swords กับไพ่ The Hermit นะมันเป็นปัญหาของความสัมพันธ์เขาคนนั้นน่ะที่หายไปเงียบไปเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะกำลังพิเคราะห์พิจารณาหรือยังยึดติดบางสิ่งบางอย่างหรือเขาอาจจะได้รับแรงกดดันของการยึดติดของคุณอยู่ทำให้เขาต้องคิดต้องตัดสินใจต้องปลีกวิเวกไป ไปแบบตัดสินใจหรือ list บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาก่อนอะเพื่อที่จะได้ดูว่าคุณกับเขาอะเหมาะกับการที่จะไปต่อไหมหรือมันจะพอแค่นี้หรือมันจะต้องแบบยังไงมันมันมีความรู้สึกของความสัมพันธ์อะที่อาจจะต้องให้เวลานะครับเพราะว่าเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ของคุณคือดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยโคจรเป็นมหาจักรนะครับและเป็นตำแหน่งดาวยงยศอยู่ในเรือนปุตตะเป็นพินทุบาทด้วยแต่ว่าโชคดีคือดาวอังคารนั้นอ่ะไม่ได้เล็งกับดาวเสาร์แล้วเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเดินโคจรถอยหลังลงไปในภพเรือนกรรมมามันจะไปกดดันในเรื่องของการกระทำของตัวเราเองมากกว่าส่วนตัวของเขาเองเนี่ยมันก็คงจะต้องให้เวลากับการที่จะต้อง เคลียร์ตัวเองหรืออาจจะต้องแบบฮีลลิ่งความรู้สึกในสิ่งต่างๆถามว่าแล้วคุณล่ะมีส่วนที่จะต้องช่วยอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เขามีความรู้สึกที่แบบเปิดใจหรือโอเคกับเราแน่นอนคุณมีนะครับก็คือไพ่ใบนี้คือ Page of Cups เนาะแล้วก็ไพ่ The Hermit เราต้องไปไต่ตรองตึกตรองในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณควรทำคือคุณก็ต้องรักตัวเองเพราะตำแหน่งของคุณได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับดาวประจำตัวได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าถ้าคุณทำดีมันย่อมมีผลนะเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยได้ของเขาเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น ดาวมหาจักรมหาจักรเนี่ยเหนื่อยวิ่งเต้นนะครับแล้วก็ฝ่าฟันแต่คุณน่ะราชาโชครู้ไหมครับว่าดาวประจำตัวของคุณกับเขาต่างกันตรงที่ว่า ของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าไม่ต้องทำอะไรเนี่ยคุณก็ได้รับตามโครงกรที่บอกว่าราชาโชคโฉลกเฉลานะครับผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชามีต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนั่นคือดาวประจำตัวของคุณที่ได้ที่ดวงดาวเนี่ยประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคตอนนี้คุณได้แบบนี้ส่วนนะครับ ไปดูดาวคู่ดาวคู่ก็มีโครงกรดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรในราศีกันเนี่ยครับมันเป็นดาวที่ต้องบุกบัลลังก์ลุย บัลลังก์เลือดครับบัลลังก์เลือดถามว่า มีโครงกรนะครับพูดไว้ว่าโบราณอาจารย์บอกว่า ดาวเนี่ยที่ได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงนะครับมันแปลว่าเหมือนกับว่า คือฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่แปลว่าจะได้อะไรแต่ละครั้งจะได้อะไรดีแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าบุคคลอื่นแบบเท่าทวีคูณนะครับนะแบบเท่าทวีคูณเสร็จแล้วกว่าจะได้เนี่ยมันถึงจะได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะสำเร็จนะเพราะดาวมหาจักรเนี่ยในดวงเนี่ยมันมีเนี่ยแปลว่าสำเร็จแต่มันจะต้องแบบฝ่าฟันมันจะต้องลุยบัลลังก์นะครับบุกบาฝ่าฟันฉงเฉงเห็นไหมครับที่โบราณอาจารย์บอกเขาไว้บอกไว้รู้ไหมครับว่าทำไมมันต้องฉงเฉงจริงๆผมก็ไม่ทราบแต่อันนี้ตามความคิดของผมนะเพราะว่าโบราณอาจารย์เขาก็ไม่ได้แปลทุกทุกถ้อยคำแต่คำว่าฉงเฉงเนี่ยแปลว่ามันเหมือนผิดทิศผิดทางนะครับแปลว่าฟันไปทั่วจนสุดท้ายเก่งเอง คือหมายถึงว่าลองผิดลองถูกจนสุดท้ายเก่ง อันนี้แหละคือดาวมหาจักรนะครับ จากที่ไม่เป็นเลยอ่ะกลายเป็นคนที่ชำนาญและช่อง แล้วก็แบบ เชี่ยวชาญชำนาญอะประมาณนั้น อันนี้เปรียบให้ฟังจะได้เห็นภาพนะครับ โอเค ประมาณนี้ เหมือนเขากำลังลุยแบบสุดตัวเหนื่อยอะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นยังไงกันต่อ ช่องโหราศาสตร์ของเรามีกิมมิคนะครับ เพราะว่าเราแบบนะใช้โหราศาสตร์ไทยผสมกับไพ่นะครับในการอ่านเนาะ แล้วก็มีไพ่ The Tower สี่ไม้ King ถือถ้วย ก็ยังปรากฏธาตุน้ำอยู่ดี ห้าถ้วยนะครับอ๋อห้าถ้วยมาสองใบ Judgment ใบสุดท้าย อืม นะครับ หกถ้วยมาแล้ว แสดงว่าไพ่เนี่ยซ้ำกันในลักษณะห้าถ้วยนะครับ แสดงว่าเขาเกิดอาการหรืออาจจะเป็นทางคุณหรือเขาก็ได้ไพ่มันสลับกันได้นะครับ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ผิดหวังสุดขีดเลยนะ กับความรู้สึก แต่มันยังในในขณะเดียวกันที่มีความผิดหวัง เพราะว่าไพ่มันดับเบิลนะครับ แต่บางคนเนี่ยถึงขั้นจบปัญหาในการที่ต้องแตกหักกันไปหรือ เอ่อ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีไพ่ The Tower เพราะบางคนอาจจะมาฟังอยู่เนี่ยแสดงว่าอาจจะจบปัญหา เอ่อ จบความรักความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง เขาจะกลับมาไหม อันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากพวกคุณที่อยากรู้นะครับ บอกก่อนนะหนึ่ง เขายังจมอยู่กับอดีต กับปัญหาของการที่คุณกับเขามีปัญหากัน แตกหักกัน สิ่งที่เขาเงียบไป สิ่งที่เขากำลังรู้สึก หรือเขากำลังพิเคราะห์พิจารณา มันไม่ใช่สิ่งอย่างที่คุณเข้าใจ จริงๆเขากำลังฮีลลิ่ง เขากำลังรัก หรือเข้าใจตัวเขาอยู่ เขารักคุณไหม เขารักคุณ สองถ้วยปรากฏ จริงๆเขารักคุณนะครับ แต่เขากำลังคิด กำลังตัดสินใจเลือกทางเดินของเขาอยู่ว่า เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นะครับ แต่ถามว่ากลับมาได้ไหม นี่ไง หกถ้วยกับสองถ้วย มันน่าจะเป็นการการันตีอย่างหนึ่งนะว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้ เพราะเขายังรักคุณอยู่ และดาวตำแหน่งดาวของคุณได้ตำแหน่งราชาโชค แต่ดาวของเขาสิได้ตำแหน่งมหาจักรอะครับ มันเทียบกันไม่ติดเลยอะเหมือนแบบ ขุนพลที่สำเร็จศึกแล้วได้ยศอวยยศแล้วอะก็คือตัวคุณ แต่เขาอะเป็นอะไรครับ เขาเป็นแบบ ทหารเกณฑ์เพิ่งแบบเริ่มต้นนะ ต้องบุกบ่าฝ่าฟันตั้งแต่ต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับ มันต้องใช้เวลาเบอร์ไหนถึงจะก้าวขึ้นไปถึงเทียบทัดกับคุณได้ อันนี้เปรียบให้เห็นภาพว่ามันต้องใช้เวลาอย่างนานกว่าจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยเขากำลังคิดอยู่ เขากำลังตัดสินใจ เขากำลังเลือกทางเดินอยู่ แต่ถามว่าเขารู้สึกดี เขารู้สึกรักไหม เขารู้สึกดี เขารู้สึกรักคุณ และเขาก็อยากกลับมาแล้ว เขาก็อยากกลับมา นะครับ เพียงแต่บางครั้งอ่ะความรู้สึกหรือบาดแผลของคนเรานะครับ มันซึมซับความรู้สึกหรือความ sensitive ต่างกัน บางคนเนี่ยตัดได้โดยไม่รู้สึกอะไรเลย บางคนเนี่ยกว่าจะตัดได้เนี่ยทั้งยื้อทั้งเจ็บทั้งเอาเอาเจ็บให้ถึงที่สุด ต้องเอาแบบให้ถึงแก่นเลย แล้วค่อยปล่อยอ่ะ บางคนก็เป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องใจเย็นนะครับ มันมีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่ให้เขารักษาระยะห่างโดยการที่เราต้องเข้าใจในบางสิ่งบางอย่าง หนึ่ง คุณต้องรู้จักรักตัวเอง ต่อให้เขาจะรักเราแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่รักตัวเองอ่ะ มันจะทำให้ตัวของคุณเองขาดเสน่ห์ ขาดความแบบเชื่อมั่น ขาดความรู้สึก หรือขาดสปิริตไปอ่ะนะ จิตวิญญาณไป มันทำให้เราเหมือนกับไปจมอยู่กับอดีตกับปัญหาต่างๆ ไพ่ double เนี่ยแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยนะครับ คิดเหมือนกัน ไปในทางลบทั้งคู่ คือเขาก็คิดมากเรื่องอนาคต คุณก็คิดมากเรื่องเขานะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เอ่อ ยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ balance ได้คงที่ แต่มีข่าวดี เพราะมันมีไพ่ The Judgment มาแล้ว แปลว่าคุณน่ะ เออ แปลว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดพ้นปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว หรือเขาอาจจะเลือกทางเดินของเขาได้ดีหรือชัดเจนขึ้น หลังจากที่เขาหยุดนิ่ง หลังจากที่เขาได้ไต่ตรอง เพราะเขาอาจจะรู้แล้วว่าเขาอาจจะกำลังรักคุณ แต่เขาอาจจะ action กับคุณน้อยหน่อยในช่วงนี้ เพราะเด็กถือถ้วย มันแปลว่าเรากับเขาอาจจะยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังมีสิ่งดีๆที่ผูกมัดกันแบบค่อยเป็นค่อยไป เด็กถือถ้วยจะค่อยๆพัฒนาเป็นคิงถือถ้วยนะครับ มันก็จะมีการเติมเต็มความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น มีสี่ไม้ความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หกถ้วย ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวัง มีโอกาสที่เขาคนนั้นอาจจะดูมีความมั่นคงกับเรา หรืออาจจะมีโอกาสที่เขาอาจจะแบบให้คอมมิตเมนต์กับเรา หรือมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณได้ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลมันมีขั้นตอนนะ บางทีเราเนี่ยคิดว่าเขาไม่ เขาไม่ติดต่อกลับมา เขาไม่โอเคกับเราหรือเปล่า เขาไม่รักเรา หรือเขาเลือกคนนั้น หรือเขาแบบไม่ ไม่รักเราแล้ว คุณคิดในเวนี้แน่ๆ แต่จริงๆไพ่บอกว่าเขากำลังครุ่นคิดกับอนาคต ที่อยากจะกลับมายังไงให้มันเป็นแบบ new version ที่ดีกว่าหรือเปล่า แบบนั้นเป็นต้นนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับตัวเอง เขากำลังแบบฝ่าฟันกับปัญหาอยู่เพื่อที่จะเดินหน้านะครับ กับความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณก็เป็นไปได้เนาะ โอเค ก็ให้เวลากับเขาหน่อยถ้าเรามีความใจเย็นพอที่จะรักและเข้าใจเขานะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกด support กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ